สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ อุปกรณ์ช่วยในการไล้ว์สดนะครับ จะมีส่วนประกอบอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนนี้คือฐาน สำหรับตั้ง อันนี้ก็จะเป็นแกนกลางครับ ปรับยืดได้นะครับ ปรับยืดได้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก พอยืดได้ได้ขนาดแล้วเราก็ล็อก จะเล็กจะต่ำลงก็ได้นะครับ แล้วก็ล็อก หรือจะไม่ยืดเลยก็ล็อกก็ล็อกได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเราจะสามารถที่จะปรับ มุมมันได้นะครับ หรือเราจะล็อกให้อยู่แบบ ถาวรเลยก็ได้ อันนี้จะใช้สกรูแฉกนะครับ ก็สวมที่ปลายได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับยืดได้สาม นิ้วครึ่งนะครับหรือเก้าเซน แล้วในการประกอบไอ้หัวข้อต่อบนให้ติดกันนะครับ เราจำเป็นต้อง คลายน็อต ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ ตัวล็อกลงไป ก่อนจะใส่ตัวล็อกครับ ให้ใส่ น็อตที่คลายออกมาก่อน แล้วก็กดลงไปเลยนะครับ จะดังแกละแล้วก็ ใช้ ล็อกตัวนี้นะครับ ถ้าล็อกนั่นเราก็จะปรับหมุนลำบากหน่อย อันนี้ล็อกแค่ตึงมือนะครับ แล้วเราก็ปรับโยกโยกได้นะครับ แล้วเราก็มาสวมขาตั้ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ส่วนประกอบฐาน นี่ปรับมุมได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ในการใส่ ประกอบแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้ปรับมุมได้ อ่าได้นะครับ ทีนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะสามารถเราสามารถที่จะปรับมุม หงายได้มุมก้มได้ ปรับได้รอบทิศทางนะครับ อ่านี่ก็ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้สเปคของมันนี่ก็คือ เราสามารถที่จะยืดได้ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนนะครับ ยืดได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า เซน ส่วนถังส่วนฐานนี้มี diameter ก็คือ สิบสอง สิบสองถึงสิบเอ็ด เซน สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนนะครับ ฐานมั่นคงครับ สามารถตั้งได้นิ่ง ปรับระยะความสูงได้ ตัวนี้น่าใช้ครับแนะนำครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนราคาก็ ร้อยต้นๆ หรือไม่อาจจะไม่ถึงร้อยนะครับ แล้วแต่ เศรษฐกิจแล้วแต่การ โปรโมชั่นนะครับ